ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกคนเข้าสู่เรื่องราวชีวิตของหนุ่ยนะครับ ผม Nui-Or นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ช่วงนี้คือหาหมอเป็นว่าเล่น โอ้ย ผมนี่แบบเหลือจะเชื่อนะครับ หาแต่หมอหาแต่หมอ คือวันสองสามวันมานี้ครับ หูซ้ายนะครับ หูซ้ายกระแทกน้ำนะครับ แล้วก็แบบว่า อื้อมีเลือดไหลบ้างมีอะไรไหลบ้างนะครับ <coughs> ก็เลยต้องไปหาหมอหาอะไรนะครับ ต้นปีผมก็ตาซ้ายพี่ๆครับท่านผู้ชมครับ ต้นปีตาซ้ายไปหาหมอแล้วพักหนึ่งอะแล้วก็เป็นไข้มา2 อาทิตย์กว่าแล้วกว่าจะหาย โอ้ผมนี่แบบช่วงนี้หาแต่หมอ แต่ไม่เป็นไรครับ อากาศก็ยิ่งร้อน กินไอติมให้ใจเย็นๆ อร่อยมาก ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ น้องๆด้วยนะ พี่ๆด้วยนะครับ อากาศร้อนมาก อากาศแปรปรวนรักษาสุขภาพนะครับ ผมก็จะเอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม งอมเลยครับช่วงนี้คือแบบว่าโอ้ยทั้งป่วย ทั้งงานนะธุระปะปัง งอมไปหมด ไม่ลงคลิปไม่ถ่ายคลิปเลยนะครับอร่อยมากยิ่งร้อนมา ได้กินอะไรเย็นๆสดชื่นสดชื่นนี่ก็แจ่มนะครับเพื่อนอย่าลืมไปหากินนะลูกพี่ชีวิตก็จะประมาณนี้แหละครับ จะมั่วๆสดๆตัวเหลงอย่างนี้แหละ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลาไปก่อน ขอไปกินยาพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย